สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดีเอฟซีสุผู้สุคน อันนี้ให้เขาเจ้ามาเบิกป่าให้ป้าลุงเอ้ย เบิกป่าให้มันแปน บ่อนเฮา บ่อนปล่อยงัวแหละป้าลุงเอ้ย เบิกป่าป้าลุงเอ้ย นี่ เขาเจ้าบุกเบิกให้เลย ให้มันแปน มีหญ้าให้งัวป้าลุง เป็นป่าป้าลุงทางนั้น ดุดออก ดุดต้นไม้ต้นหยังออก ต้นไม้น้อยนะป้าลุง แล้วก็ให้มันมีหญ้าเกิดบัดนี้ ให้เกิดหญ้าเกิดให้งัวกินป้าลุงเอ้ยบัดนี้ ให้มันแปนแหละ นี่ ดุดออกให้หญ้าเกิดให้งัวกินป้าลุง นี่ต้นดู่เพิ่นบ่เห็นลงแล้วหั่นน่ะ เพิ่นดุดออกเลย ต้นไม้ตัวใดมันอันนั้นก็ให้เพิ่นเก็บไว้ บ่ให้เพิ่นดุดออก ต้นใดต้นไม้มันงามก็เอาไว้ป้าลุงเอ้ย ทางนี้เพิ่นเบิกแล้วทางนี้ ฮอดผายแล้วป้าลุงทางนั้น เด้นะ ผายก็ ผายอันน้องมิตรเองป้าลุง แม่ว่าให้เพิ่นดุดผายนำ เบิกผายแล้ว เบิกผายนำป้าลุงเอ้ย นี่ จ้างเบิกให้มันแปน เด้ต้นไม้ที่มันงามก็จ่งไว้ป้าลุงเอ้ย บอกเพิ่นว่าต้นใดมันอันนั้นก็จ่งไว้ ได้ยินแม่ว่าจ้าง 15,000 ว่าซั่นป้าลุงเอ้ย 15,000 บาท จ้างเบิก เบิกสองบ่อน จ้าง 15,000 บาท แล้วก็เบิกหนองนำ อุ้มหนามตัวนี้ อุ้มหนาม โอ้ เลือดก็มาต้อมๆ แล้ว เมื่อไรก็จูดไปลงเลย ดีใจแหละป้าลุงเอ้ย บาดนี้ เบิกป่าแป้นแล้วสิได้มีหญ้าให้งัว หญ้าให้งัวกินป้าลุงเอ้ย ปาดโธ่ แปนไปเลย แต่กี้แฮงฮกป้าลุงเอ้ย อันนี้ อุ้มหนามตัวนี้ แล้วดุดมาโฮมเข้ากันแล้วก็จูดบาดนี้
น้ำปิวเลย
รถไถ รถไถใหญ่ รถไถใหญ่เกม รถเบิกป่าเฮาเกมป้าลุงเอ้ย รถหัว งัดออกมาได้นี่ เหยียบหนาม
ตุ้มแล้วเบิดจังสิพักผ่อนว่า เหลือแต่เก็บ บัดนี้บ่ทันได้ดอก เสียงสี่สี่อีก
<laughs> ไม่สิแล้วเลย
ตุ้มแล้วว่ายังเบิกป่าออกจังสิไล่เก็บ จังสิพักผ่อนว่า เหลือแต่ไล่เก็บละเอียด ก็เลยว่ามันเสียงลมคอนโทรล <laughs> โอ้ย
หัวสองบ่อนพุ่นน่ะ บ่อนหนึ่งจะว่ามันน้อยเนาะ
เทื่อมันก็บ่ทันสอด บ่ทันได้ถืกเสียบก็มีบ่จัก
นี่ก็ เจ้านั้น 12 โมงปลายหรือบ่ายโมงแล้วนี่ก็ เพิ่นว่ายังน้อยหนึ่งก็แล้ว เบิกอันนี้ แล้วก็เก็บนำหลังบัดนี้
เนี่ย คันรถบ่ฮั่วก็ชั่วโมงเดียวก็แล้ว
เก็บนำหลังมันแปน ต้นกระทันนะ จ่งไว้ให้เฮาเด้อ ต้นกระทัน
มันสิได้จ่งก็ขี้เหล็กพุ้นแหละ
จ่งต้นกระทันไว้กินหมา
ตำมึงอยู่ดอก กกขี้ม้าตัวนั้นยอมเลย กกขี้ม้าไปร้อนตั้งแต่ง มีแต่บักถิ่มเนาะ อย่าให้หัวมันใหญ่กกบ้า ไหน เอาออกบ่ เบิ่ง บ่ทันได้ตำเบิ่ง
เริ่มแปนแล้ว
ตำก็มันนั่นไปตะลง มันฮู้จักแล้วดอกในมือนะ มันก็นุ่ม มันก็คือว่าน่วมหุบๆ นะ มันสิลงนะ เออ ร้อนแท่งเลยแหละ
สิจอดรถลงไปบ้านนี่ เบิกแล้วเรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย สำเร็จแล้ว มีแต่เพิ่นแป้งเล็กน้อยป้าลุง เพิ่นเบิกทั้งลุ่มนั่นแหละไปเลย จนฮอดผายไปเลย แป้นไปแล้วป้าลุงเอ้ย เลาะเบิ่งเลยป้าลุง ตอนนั้นยังเป็นป่า บาดนี้แป้นไปแล้วป้าลุงเอ้ย บาดนี้ ทางด้านรถเพิ่นนั่นยางแบน แล้วเพิ่นจอดแล้ว เพิ่นปะยางแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ดุดต่อ เบิกต่อ เพิ่นว่ารถไถ รถไถใหญ่ นี่ ลุ่มลงไปก็หนองสระป้าลุง นี่แหละป้าลุง เบิกแล้วเรียบร้อย แปนไปเลยบัดนี้ เห็นหนองสระเลย เด้ เด้หนองสระ แปนไปเลยป้าลุงเอ้ยบัดนี้ นี่ สิเป็น อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่บ่อนนั้น บ่ให้เพิ่นเอาลงป้าลุง ตัวนี้ บ่ให้เพิ่นเอาลง แพง ต้นไม้ที่เฮาแพงเฮาก็ปะไว้ นี่ก็เดี๋ยวสิไปเวียกก่อนป้าลุงบัดนี้ มาหานี้น้องมิตรก็สิขอลาละป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี